ได้เฮกันอีกแล้วนะครับสำหรับในที่ในหวยลาวพัฒนานะครับออก เก้าเก้า นะฮะเข้าไป เก้าเก้า ในที่ในนะครับในสองตัวล่างนะครับซึ่งก็มี เก้าศูนย์ เนาะเกือบจะไปเข้าบนแล้วนะครับซึ่งก็นั่นแหละนะครับหวยลาวกับหวยไทยนะครับก็ออกเหมือนกันออกคล้ายๆกันนะครับก็ตามต่อลุ้นกันต่อนะครับสูตรที่เข้าก็มีนะครับสำหรับในสูตรที่ไม่เข้าก็มีนะฮะสำหรับในสูตรนี้เนาะอืมนะฮะสูตรนะครับในที่ในเลขวิ่งเนาะเลขเลขวิ่งตัวเดียวนะครับก็ให้ไปหนึ่งนะฮะหนึ่งก็ไม่มานะครับเนาะอ่ะก็เป็นเลขใกล้เคียงมาศูนย์นะครับแล้วก็มาสองนะครับเป็นเลขใกล้เคียงซะงั้นนะครับเนาะเออนะฮะเนาะอ่ะนะครับก็มีสูตรเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับก็มาตามกันต่อนะครับส่วนในสูตรนะครับ สี่ชุดเนี้ยนะครับก็ไม่มาเนาะมาแค่ในตัวเด่นเด่นศูนย์นะครับน่าจะเป็นหนึ่งเนาะเออนะครับหนึ่งศูนย์ก็ไม่ได้เนาะนะครับเนาะอ่ะก็นะครับเดี๋ยวตามต่อในคลิปนี้นะฮะเนาะอ่ะก็ในคลิปนี้ก็จะมาตามในสูตรนี้อ่าแล้วก็นะครับในที่สูตรเล็กวิ่งแล้วก็สูตรนี้สามสูตรนะครับสำหรับในที่ในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีถูกกันในวันศุกร์แล้วกันนะครับเนาะอ่ะก่อนอื่นก็มาตามในที่ในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวกันก่อนนะครับสูตรเลขวิ่งตัวเดียวก็ให้ไปหนึ่งนะครับไม่ออกนะไปออกในที่ในเลขใกล้เคียงนะครับเนาะหนึ่งไม่มานะก็เป็นสองหรือศูนย์นะครับผลในงวดที่แล้วนะครับสลับในลาวพัฒนาออกไปนะครับในที่ในห้าศูนย์ นะครับห้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์สองนะครับเนาะอ่ะก็นะครับก็ไม่มานะครับเนาะเอาตามต่อนะครับเนาะสำหรับสูตรวิธีการคำนวณมาดูกันนะครับก็เอาผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ในห้า ห้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ สองนะครับสูตรนี้เราก็จะนำนะครับในที่ในหลักนะครับหลักแสนเนาะหลักแสนคูณเก้าหมื่นคูณแปดนะครับหลักพันคูณห้า คูณเก้าแปดห้านะครับแล้วก็ห้าห้าเนาะในหลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนะครับห้าเก้าเป็นสี่สิบห้านะครับ อ่าศูนย์คูณอะไรได้อะไรได้ศูนย์นะครับเก้าห้าเป็นสี่สิบห้าเนาะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ สองห้าเป็นสิบ นะครับก็จะจับห้าบวกห้าเป็นสิบก็ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ อ่ะศูนย์จะมาไหมศูนย์จะออกอีกหรือเปล่านะครับสำหรับในเลขวิ่งตัวเดียวนะครับก็ให้ไปที่ในเด่นศูนย์นะครับสำหรับในนะวันที่สิบเจ็ดนะครับเนาะสิบห้าไม่มาสิบเจ็ดจะมาไหมนะครับหรือจะเป็นเลขใกล้เคียงเหมือนงวดที่แล้วมาศูนย์ นะครับสองเนี่ยหรืออาจจะไม่เป็นศูนย์หรืออาจเป็นเก้านะครับหรือหนึ่งอ่ะก็ลองนำไปจับแล้วกันนะครับเนาะหรือจะมาดูนะครับในที่ในหวยลาวนะครับที่ออกเหมือนกันกับในหวยไทย นะครับซึ่งหวยลาวพัฒนานะครับก็ออกไปเนาะในที่ในห้า ห้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์สองนะครับก็ เข้าไปในที่ในเก้าเก้านะครับเนาะเออนั่นแหละมันออกเหมือนกันนะครับ มาดูล่าสุดนะครับสำหรับในวันที่สิบเจ็ดนะจะออกอีกไหมนะก็จะไปดูนะครับในที่ ในสองศูนย์นะครับหวยไทยงวดไหนงวดที่ล่าสุดนะครับที่ออกสองศูนย์ล่างนะครับก็จะดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะผมก็ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ สองศูนย์ล่างล่าสุด สองศูนย์ล่างล่าสุด ก็นะครับอย่างยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะใครถูกกับสูตรนี้บ้างนะครับก็ขอคนละคอมเมนต์กันหน่อยเด้อนะครับ อ่าศูนย์สองไม่เอาต้องต้องเป็นสองศูนย์เนาะต้องต้องต้องดูในที่ในตัวกลับนะครับ คือโดนแท้ หกสี่แล้วก็ยังไม่มีเลยนะครับ ก็ขอให้สูตรเนี้ยนะครับเดินดีเข้าอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับขอให้เข้าหลายๆงวดเนาะเออนะครับอ่าสองศูนย์เจอแล้วนะครับก็ไปเจอของใน กันยานะครับปีหกสองเนาะออกไปนะครับในที่ ออกไปเนาะในที่ในเจ็ด เจ็ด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 เก้า เจ็ดเก้าแปดเจ็ด แปดเจ็ด นะฮะล่างสองศูนย์เนาะอ่าแต่เราเอางวดถัดมานะครับงวดถัดมาออกไปในที่ใน สาม สามสี่ศูนย์ สามแปดแปดอืมงวดนี้จะไม่เบิ่นอีกบ่เนาะนะครับแล้วก็แปดห้า ก็เหมือนเดิมเลยนะครับเราก็จะนำนะครับในที่ในสองตัวบนนะครับรอบที่แล้วก็นำสองตัวบนนะครับในงวดถัดมาแล้วก็งวดนี้ก็ถือก็จะเหลือแปดตัวเดียวนะครับ ก็จะมาจับกันกับในนี้แหละนะครับก็จะเป็นนะครับมีแปดไหนบ้างนะครับก็จะเป็นในที่ในแปดแปดอ่ะเผื่อจะออกเลขเบิ้ลเหมือนกัน แปดสาม แปดศูนย์ แปดสี่ อ่ะเอาแปดห้ามาด้วยเนาะนะครับเพราะว่ามันมีแค่เด่นเด่นแปดนะครับอ่ะนี่แหละสอง สี่ ห้า ห้าชุดนี้นะครับใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อไปแค่ในห้าชุดนี้ก็ได้นะครับก็ขอให้เดินดีเข้าอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับเข้ากี่งวดแล้วนะครับเข้าเข้าไปในที่นะครับ เข้าไปในที่ในหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดนะครับห้างวดเนาะอ่านะครับห้างวดติดๆแล้วนะครับเนาะ ก็ส่วนมากก็ก็ก็ไปเข้านะครับอ่าโมเมนต์สองสองต้องเป็นนะครับเก้าเก้าเนาะ ก็สลับล่างมาบนมาล่างนะครับ เนาะล่าสุดก็อ่ะลองลองซื้อติดไว้บนดูนะครับหวยลาวนะครับสูตรนี้เนาะห้าชุดนี้นะครับสลับในงวดของวันที่สิบเจ็ดเนาะก็ขอให้เข้าอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับงวดที่แล้วเข้าเก้าเก้ารอบนี้จะเป็นเลขเบิ้ลแปดแปดหรือเปล่านะครับหรือจะไปนำจับไปนะครับกับในนะครับสูตรเลขวิ่งอ่าเนี่ย สูตรเลขวิ่งก็ให้สูตรมาตัวเดียวนะครับ เนาะหรือจะไปดูในสูตรนี้นะครับนะนะงวดที่แล้วไม่มานะครับเนาะอ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปนะครับก็ออกไปที่ในเก้า เก้าศูนย์สอง นะครับก็มาศูนย์มาเก้าเนาะอืมแต่มันต้องไปจับคู่กับหนึ่งนะครับก็ไม่ออกมาคำนวณกันต่อนะครับสำหรับในงวดล่าสุดเนาะวันศุกร์ที่สิบเจ็ดนะครับผลงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในห้า ห้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง นะครับแล้วก็จะนำนะครับในที่ในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้า หลักหมื่นคูณแปดกับห้า หลักร้อยคูณห้า สิบคูณห้านะครับเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์เนาะอันนี้ก็ได้ศูนย์ เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ห้าบวกห้าเป็นสิบก็จะเหลือศูนย์นะครับก็จะเป็นในที่ได้ศูนย์ในหลักสิบเนี่ยครับศูนย์นี้ก็ศูนย์อีกแล้วนะครับต่อไปในหลักหน่วยนะครับเราจะนำในที่ในหลักแสนคูณแปดหมื่นคูณสองนะครับแปด ห้าเป็นสี่สิบสองคูณ ศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับก็เป็นศูนย์ ลดแต้มอ่านี่เหมือนงวดที่แล้วเลยนะครับ หลักสิบได้ศูนย์หลักหน่วยเป็นศูนย์ เก้า แปด เจ็ดนะครับเนาะอ่ะหลักสิบได้ศูนย์นะครับหลักหน่วยศูนย์ เก้า แปด เจ็ดรู้สึกว่าศูนย์ เก้า แปด เจ็ดเนี่ยจะมาสามงวดติดๆเลยนะครับเนาะอ่ะก็นะครับงวดที่แล้วตัวเจาะไม่เข้านะแต่ก็มันก็ยังมีเด่นเด่นเด่นศูนย์แล้วก็เด่นเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์เนาะออกมาศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ก็ถือว่าใกล้เคียงครับแต่มันมาแปดมาเก้าเนาะเหลือเจ็ดยังไม่มาเลยนะครับเนาะรอบนี้จะมาเจ็ดหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นแปด เก้า ศูนย์เนี่ยนะครับก็ลองนำไปลุ้นนำไปจับนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรอื่นแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้โชคดีกันทั่วหน้าแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ